น,นี้ครับเจออ้ากาลังทิเตรียมเข้าวนะโรเตอร์วีใหม่เลขหรยากาศไม่ทันสมดโซมลังทิชเตียมนี่นี่แรนอย่ถนนมิตรภาพทางหลวงมิตรภาพหมายเลขสองแถวอ,นนอำเภอปักซองนี่แล้วล้างิเตรียมเข้า มอเตอร์เวย์หมายเลขโ้กคนไทยแลดฟีส่วนาเขาก็ทียทำส้มได้เบิง้งน้ำกันเดลดใกล้เรียมเข้าแล้วนี่เนาะกระบาตอนการสัญจรยอ,นนอดนานวันนะให้ทำส้มได้เบิง้งเนาะงน้ำกันเนาะแต่หนี่หูวา่าอ้เขาได้แรนรถ ทวเวหมเลขเพิ่มแลนลด์รถที่ลับเมืองนครราชสีมาหรือว่าออกจากเรีนมาฟ้อนสิไปนครราชสีมาเนี่ยิ่นมีทางไอเลนเพิ่มอีกเนาะเติมอีกเนาะมเติมอีกอวร์เวใหม่ครบถึงจามเนวาปัญญบันสำเร็จ เรื่องบาวนานระแลนทดลองส่วขาวส,สาวัมภาษณ์คนแล้วแล้วเราเกิดสีขาแลนเสียงเงินเนาะอย่างนี้พื้น่อยเสียงเงินเราได้แล,แ,ลแลนฟรีไปสักก้อนเอาเอากำคืนกำไรให้ลูกค้าก่อน ยังบบได้กำไรยังบบได้แรงโบได้กำไรยังคืนกำไรให้ลูกค้าก่อนแล้วนี่แหละพันวานโยบายของนอรัฐบาลไทยพันซอกทุกมีทางเพื่อนน้ได้ให้ท่านปลาสนหรือว่านักหรือว่านักเดินทางการคุมนคมคุมขนส่งได้หับวามสะดวกเนาะ การผมตัดดกและปลอดภัยดิว่องไวดินะไม่เสียเวลาเพราะว่าสำหรับพวกธุรกิจนกธุรกิจเป็นต้นเป็นการคนส่งชิ้นค้านี่แหละเว,วลานี่เป็นของมีค่าเป็นเงินเป็นทองเบินั่นะั่วโมงหนึ่งหรือว่านาทีหนึ่งก็เป็นเงินนั้นก็นซาดซาดล้วเป็นเสียงเงินคันเท้าแรนซาคันเท้าแรนได้ไวหอดจุดหมายไวแมน เขาได้เงินได้กำไรหลายป่านน้ำพุนใดบ้านเพิ่นอ่ะเวลาเป็นของมีค้าก็ยังมาคอยเปลี่ยนคอยไปได้น <c> ะ <oughs> เขาส้นทางยังกอให้เจ้าได้เล่นสะดวกสบายยังโบล้วก็ปล่อยให้แล่นก่อนแล่นฟรีอีกเอากำไรให้ลูกค <c oughs> เธอ,อสุมเด้อ แล้วนะเดี๋ยวกายแล้วแดนไว้ลายล,ลงไปเดี๋ยวนี้เริ่มเข้ามอเตอร์เวย์ใหม่ได้โคกแล้วบาะนี้นะ่ะนี่คืไทยแลนด์ลิ้นเดียวไอ้ซาซา แบบสัวขาวานะมันยังวานแล้วครับคนเคืว่าไฮแลนดไปฮ้อนเมื่อกีได้คอยก้อนแบบน,นั้นแนละ้วงคอยลิงอัตตาบ้านแยวแต่คนว่าห้แลนด์เกิน80กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เรื่อยากเลนเดเเขียนป้ายไว้บห้ผเกิน80ดสิบแลนด์เกิน80ดบก็ไม่ได้อีกแล้วนะว่าิึงได้ิึงได้ไรแลนด์นะ ทางบนมอเตอร์เวแม่ทีูปัจจุบันนี้นะเบ,บอนแไรนโบเกิน80กิโลเมตรต่อชั่โมงเพื่อควบปลอดภัยของบรรดายนยา,านพาหนะผู้ขับรถแล้วเพราะว่ามันจะบแล้วห้อยปุเซนเบอรอรฟีซื้อเร์อนแต่เอารถ4ีลอดมาแลนได้ส่วนรถเกินสีลอดเป็นภัยแลนเบน่บ์ไอเรนโยน ทางมตรภาพทางหลวงข้ามหมายเลขสองคือเก้าจุ่าถนนหนทางเกิดโล่งจงโปงใหรอคัโล่งจงโปงโล่งจงโปงนั้นเรื่องราวอย่างนั้นอ่าบกไปบุกไปลุกุมด้อ เบิ้งไปจนหอดลํำตะคองกูนะเขได้ติดยูทัดงามเบิ้งยาวยาวยาวอ๋อตอนเรศโบกันเลยนะตอนได้เอาได้เบิ่งัน่ยมีตัตอตัตอแล้วมันู้้กานนะว่าหอนี่หอนี่หอนี่น่นัน ทั้งหน้านี่แม่นภูเขาภูเขาละประเทศอัน,น,นอันในอย่างอ่าอ่ากังหันพลิตรังงานไฟฟ้าแบบกังหันแบบกงังหันอะไรก็ว่าไส้ลมเป็นเนาะเป็นตัวบาดพันกังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้ารังงานไฟฟ้า หน้าครับเจ้านี่นะาทางคนกันเห็ดซื้อจัดไปเด้ซื้อมาได้เด้ต่ผูซื้อก็อถูกเอาไปทั้งดวนแล้วนะ ยาวเด้อเด้อนีเด้อเอาจุดฮอนนําตะค้อหมู่แหละ bặc ở thì men lắp tập วัวแล้วอ่นะเพราะว่ามันอยู่ทึงอ่นอยู่บุญหรือว่าอยู่ทึงอ่นทางมิตรภาพทางหลอยซ่านหมายเลขสองอ๋อนมันถึงภูเขาแน่คนเกิดมันสิยากปลาสงบปลาสมบูรณ์คนเรียกว่าเอาไอ้ฮ็ดยองทึงทางที่ว่ามีมาแล้วอ่ะนะทางมิตรภาพทาง,ร,งาร้อยซ่านหมายเลขสองเนาะ ใช้มือก็ถือว่าแม่นทางเก็บน้ำรำต่อฟองโว้ยแห่งต้องคอกต้องคองแห่งต้องคองต้องคองน้ำรำต่อฟองก็เ้ยหินน็อน้ำแห่งหินแต่เสารถไฟค่มไว้สูงนะ่ะฟากนะคูณเด้เพราะว่ารถไฟค่มไว้สูง ครับรถไฟรางคู่อันพุ่งไปพุ่งไปแล่นีน่ยอยฟากนะคุณอยู่ฟากฝั่งนั้นนะวันเราไปฝั่งนี้เป็นหนทางโมอเตอร์เวย์ฝั่งคุณจะเป็นรถไฟควาไว้ไวสูงหรว่ารถครอบเดียวกันแล้วก็มีรถไฟรางคู่เนาะ Really? ทางมตรภาพมันทางมิตรภาพคนไปใส่มันก็ได้ไปน้ากัน,นคนผู้อยากคนผู้อยากห้หายาควรนปลาสงหวนเนาะรวมขวามือเดียวะปลาสมหวนบนภูออขลลลลขเขาผมก็ท้ายมือ,อ้าเราแม่นันอาเก็บออน,น้ํารับตวครองนะขยายอีกผู้ด้ล่ะปลาสงหวลบลนบนภ่เขาเหตุแต่จัก็จเป็นได้กันเหตุอยบุบนนอกบุถนน มิตรภาพทางด่วนสร้างหมายเลขสองนี้านาทางด่วนี่นก็ขุดไปขุดมาที่ทางด่วนมันก็ให้ขุดไปขุดมาทางด่วนต้องซื้อจัดรถให้มันเล่นสะดวกเดี๋ยวเห็นธรรมชาติเดี๋ยวเห็นาฮันนนนฮันนนนทั้งลุง,งมันง,งันนนนมิตรภาพทางด่วนสร้างหมายเลขสองเห็นมั้ เงาเงาเงาเาเดีมื้อนี้พวกเงาวงาวห้สุดฮทอดฮอดอ่ให้มันสอันถนนยกระดับนี่นะสุดรอันนี้วันนี้มาเท่ากันแล้วระวังเชียงข้างกันไปแล้ว้ายมือมีรถเมีแลนด์น่ะเป็นรถอันขยวเป็นถนนมิศภาพเท่าลงทาพนีสองวันนี้เขากะไเวียนไปเวียนมาเวียนไปเวียนมาเป็นตักเอสอย่างไป ตามถนนแล้วนะเรื่องราวเนี่ยเข้าใจแบบนั้นแหละพอพุนเฮ็ดหนึ่งพดิดก,ก็บปก็มาได้ว่าถนนพุนจะเฮ็ดเพราะเพราะมันลาดสัตว์หลายขนาะดก็มีลาดสัตว์แต่ลาดสัตว์น้อยเดี๋ยวก็เสียมันซื้อจัดรถดอว่าเพียงจัดรถมันกับ่ได บวามปลอดก็ลาดสันขึ้นหน่อยหนึ่งนะในมาตรฐานสากลถึงต้องตามมาตรฐานระดับโลกนะประตูเห็ดนั้นดีเห็ดอันนี้เหเ็ดแบบเห็ดอันทางด่วนนะต้องให้ได้ระดับโลกนี่เนื่งมีความปลอดภัยสําคัญมาตรฐานเทคนิคกันมันคงดีเนี่ยเนาะแล้วก็มีความปลอดภัยที่สุดเวลาแลนนะทางให้มันรี ไปบ่อยมันมีคลื่นมียงสวยงามพร้อมแล้วก็มันต้องให้ขี้เส้นตลอดแล้วนี่นนนแล้วบอกมีป้ายบอกว่าไปหไปั่ไปนี่ไปนี่ไปหาแล้วก็ดอกไปเนืองทางหฮงจงๆๆๆนเดืนนนนอนจินเดือนนนันะนะดสุขกินแล้วทอดสรุปหน่อยหนึ่งลาดสันไปหน่อยหนึ่งลาดหนดึ่นลาดขึ้นแล้วก็ลาด,ล,าดล,ลงหน่อยเดียว ลาดสั่นไว้เดียวคือว่าได้มาตรฐานสามคนคือตัวทางมันอยู่ลุงทางมิตรภาพเท่าหลวงชาติมาเล็กสอมันอันซีวอาอันนั้นมันลาดสั่นพี่ลืกเนาะพี่ซื้อประกานอีกทีเขาอยากได้มาตรฐานสามคนแต่ประกัว่าปรสมเทียบวนทางมันยาวเนาะมันมี่พวกจงเป็ี่ยนแถวนี้แหละทางมันก็ถือว่าได้แล้วได้มาตรฐานสามคนแล้วทางมีสภาพทาง ทราบมาเรืกอสองคืาการมา,าจะได้มาตรฐานในการตัวทางดว้วนนี่แห้งมาตรฐานระดับโลกเรียกว่าค,คนว่าเด้ออันนี้กับเจ้าของ,ของเนาเอฟซีบอกให้ฟังว่าโอ้เส้นทางคมนคมอยู่ประเทศไทยนี่เรารวมมดตัวประเทศไทยนี่กันโลกคุณพุทธาสากคคุก็ได้มาสำรวจปวดวามที่ว่ามันได มาตรฐานสากลติดระดับท็อปของโลกได้ระดับที่16ของโลกคือเอาแล้วน,นะผมเขาอาจจะมาเป็นระดับที่หนึ่งอาจจะมาเป็นระดับที่สองว่าระดับที่หนึ่งอาจจะเป็นประเทศเด็กประเทศหนึ่งเนาะอันนั้นแมามามาระดับที่16เราเป็นประเทศไทยนนันคือว่าหวยในสองร้อยครัวประเทศนี่คือว่า เทศไทยเลือกเส้นทางคมน์คมได้ระดับที่16ก็ถือว่าครับเจ้าก็ถือว่าง่ายว่าไม่น,น้อยว่าเป็นย่อยเลยอันนี้หงมุมทางลอดโดยหงมุมเ้อกระทั่งดัวน่ะแต่ว่าประเทศหลังคาปิดไว้ให้คบสะดัวแกมแรงลดอะไ้มีหุมอ่ะแล้วก็บัวไส้เสียงดังไปส้ันอะข้างเชียงหรือว่าทาังเบิองซ้มือนี่นะ เ่ระาะ่ามีเสียงดังรบกวนของวัยได้มองไปเห็นเนาะเป็นจุดแน,น่นหนึ่งข้าเจ้าก็บพบว่าเดือยยู่เดือยพบว่าน่าไปผ่านมุโสคิดทั้งหน้าข้าเจ้านี่แม่นอัน,นาคตไฟก็ไว้สูงเดอ้อเด้อมันยกระดับขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็ข้ามทางด่วนไปอีกเห็นบอกนี่ละรถไฟก็ไว้สูงนในในเห็นบอก เด้งๆกัน้ากัดเมียงแล้วเป็นนกำลังตีแบบทีเนาะทีเสาระวังเสากุ้งไ้กับเสา,าขุ้งหัวเพราะมันใจญ่กันเลนิดนึงคนก็ต้องเห็นเสาใหญ่สมควันนะอกเป็นใหญ่สมควรได้ก่อนแล้วมันจะทีทีเร็วนะดิโอ้ทีแล้วละทีแล้วเรามีเจ้าว่าต้องได้ทายประมาณเสาเอ็ดวันแล้วค่อยค่อยสามารถเทแบบออกคนได้ เแบบส่วนไหนสูนงซื้อพอเสาร์อีดวันนะบนเก๊ออกจุดเมื่วันได้มาตรฐาคตสากุลนิกสันสกุลเรื่องดอกไฟไปนี่แหละเปิดแล้วมันเป็นเป็นทางยกระดับโบราณนี่เป็นทางด่วนแบบซื้อจัดไปธรรมดาเนะาะเอาวันหยุดทีเท่านี้แหละเดียด๋วยวจะ zoom เลยมึง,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 งนี่นดอกไฟคนอยู่อยู่อยู่ อยู่ตัวนี้นะเป็นพนใส่โซลาเซลล์ได้หมดเหยียบโซลาเซลล์ไงใส่โซลาเซลล์ก็มีใสไฟอันก็มีเนาะใสไฟไอันหลวงก็มีไปทางคนที่ซื้อจัดโบมีโบมีเลี้ยวใสโบมีเลี้ยวว่าซื้อจัดมาสุมกีสุสกมกีมดูกูมดูกู